ครับ วันนี้ครับเราจะไปไหนครับคุณบิง
ไปฉะเชิงเทรา
ไปฉะเชิงเทราครับ หลังจากที่เรามา อะไรนะ มาทำธุระแถวกรุงเทพกรีฑา เราก็จะเลยจะเดินทางไปจังหวัดฉะเชิงเทราครับ เพื่อที่เราจะไปหา
ของอร่อยๆกินกันอีกแล้ว
ใช่ แต่เราก็ยังไม่รู้หรอกครับว่าจะกินร้านไหน แต่ว่า ก็สุ่มเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวจะไปร้านไหนยังไง เดี๋ยวจะถ่ายเก็บไว้ให้ดูกันเด้อ
ไปกันเลย
โอเค บาย เจอกันที่ร้านนิดหน่อยครับ ผมมาแวะมาร้านกาแฟร้านหนึ่งก่อนครับ ชื่อร้าน
นี่ C H U R N อ่านว่าอะไร
ชู เรนอะไรสักอย่างครับ เดี๋ยวเข้าไปดูครับ ดูร้านก็สวยดีนะ โอเคปะลองเข้าไปดูกันครับว่า ภายในจะเป็นยังไง เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศเก็บไว้ให้ดูครับ ร้านเขาชื่อร้านนี่ครับ อ่านว่า เชิญเชิญ คงเป็นภาษาอะไรวะ ฝรั่งเศสหรืออะไรมั้ง เราก็สั่งอาหารไปแล้วครับ เอ้ย สั่งกาแฟกับขนมไปแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกัน นี่ ครับก็เรารู้แล้วครับว่าร้านเขาอ่านว่า เชิญ กินเสร็จแล้วครับ แล้วเราก็จะมุ่งหน้าไปร้านปลาเถื่อน ไม่รู้แบบเห็นร้านมันดูดิบๆดีครับผมเลยจะไปกิน ก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
ตรงนี้ไกลไหมจากฉะเชิงเทรา
อีกประมาณสักห้าสิบโล
ห้าสิบ ห้าสิบโลใช้เวลา
ห้าสิบนาที
หนึ่งชั่วประมาณชั่วโมง
ใช่โอเค เดี๋ยวเป็นยังไงร้านปลาเถื่อนเดี๋ยวก็ดูกันครับ
ไปกันเลย
นะ ถึงแล้วครับ คนเยอะอยู่อ่ะดูดิรถเต็มเลย
อืม
โอ้ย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 ใส่ร้านนี้จะดังเว้ยโอ้โหที่นั่งโคตรเท่อะ
เออ
แบบเป็นเพิงๆอยู่ติดริมน้ำเลยว่ะ
อ่าเออสวย
เออใช่ไร โอเค ลงไปดูกัน หนึ่งสองสาม
อืม
อร่อยเนาะ
โหยสดมากเลยอ่ะอืม
อืม
อืมนึกว่ามากินที่ชายทะเล อืม โอ้โหเนื้อเด้งมาก อืมเนื้อเด้งเนื้อเด้งแต่รสชาติจะไม่ค่อย ไม่ค่อยเผ็ดมากเท่าไหร่
อืม
อืมเนื้อสดอยู่ใช้ได้ใช้ได้
โอเค ตะกี้บิ่มชิมไปแล้วครับอันนี้ปลาคังผัดฉ่าเนาะ ไม่รู้เผ็ดเปล่าเห็นไหม
อืมเห็น เป็นครับ อืม
อืม เครื่องดีครับแต่มันไม่เผ็ดมากจริงๆครับ
อืม
อืมก็กลมกล่อมอยู่นะใช้ได้นะ โอเค ยำปลามาครับ ต้มยำปลาปลามานะ ให้น้ำแบบไม่เผ็ดครับแต่โคตรกลมกล่อมร้านนี้ใช้ได้เลย
อื ม
อร่อยอร่อย ผมว่าเผ็ดแล้วว่ะเหงื่อเริ่มมาแล้ว ราคาใช้ได้นะ อืมบรรยากาศดี กินเสร็จแล้วครับ เป็นไงบ้างบิ๋ม อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
ไอ้ร้านที่เรามากินครับเขาอยู่ตรงโค้งน้ำบางปะกงแล้วตรงข้ามก็เป็นวัดหลวงพ่อโสธรพอดีเลยครับ ก็โดยรวมแล้วอร่อยนะร้านนี้ไม่แพงมากด้วย ดีครับผม ไปกลับบ้าน